สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขเด่นเดลินิวส์งวดวันที่ 16 มิถุนายน ให้เลขเด่น 2 9 6 3 0 7 4 ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน เลขเด่น 3 5 2 เข้า 3 ตัวบน นำเลขเด่นเดลินิวส์จัดเป็นชุด 2 ตัว 23 24 26 27 29 20 34 36 37 39 30 46 47 49 40 67 69 60 79 70 90 นำเลขเด่นเดลินิวส์เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีตัวเลขชนกัน 5 ตัวคือ 2 4 6 7 9 เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุด 3 ตัว 402 403 407 049 046 ชุด 2 ตัว 02 03 07 09 42 43 47 49 เทียบชนกับลาภผลพูนทวี ชนกับชุด 2 ตัว 70 74 76 เทียบชนกับเลข 8 ทิศ ชนกับชุด 2 ตัว 32 30 34 37 76 79 73 เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุด 2 ตัว 02 03 09 42 43 49 72 73 79 เทียบชนกับเลขเด่นพิชิตชัย มีตัวเลขชนกัน 3 ตัวคือ 3 4 6 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ